สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Men's Swing นะครับสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับและวันนี้ครับอยู่กับโปรปาล์มครับ สวัสดีครับโปรปาล์ม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มีวงสวิงของนักกอล์ฟท่านไหนมา analyze ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นสวิงของนักกอล์ฟเด็กหนุ่มเยาวชนนะครับ
โอ้โห นี่เรียกว่าเด็กหนุ่มแล้วเหรอ
ชายหนุ่มอะหนุ่มน้อยมากหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย โอเค
ซึ่งต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเล่นกอล์ฟมาประมาณปีนิดๆนะครับใช่แต่ต้องบอกว่าหลังจากมาเรียนที่นี่ครับก็เห็นการเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนเลย
ปีนิดๆอือหือ ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มดูกันเลยนะครับก็ปัญหาของน้องเนี่ยครับหลักๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยครับจะขึ้นไม้แล้วหน้าไม้เนี่ยสังเกตดูว่าจะออกจาก ออยู่ด้านนอกครับเหนือมือแล้วจะมีหน้าไม้ที่ปิดมากจนเกินไปครับให้จะเห็นภาพนี้
ปิด อ่า เพราะฉะนั้นลูกก็จะออกไปทางด้าน
มีโอกาสต้องบอกว่าถ้าใครที่ขึ้นหน้าไม้ปิดเนี่ยมันมันเป็นไปมันเป็นไปได้หลายหลายอย่างเลยนะครับอาจจะออกซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่สามารถ
มีโอกาส ครับ
control ได้ทีนี้พอเริ่มต้นด้วยหน้าหน้าไม้ที่ปิดครับจังหวะอ่ะ พอมือไม่มีการเซตหน้าไม้ปิดใช่ไหมครับเวลาที่ขึ้น backswing ขึ้นไปในจุด top swing เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม้เนี่ยมือเนี่ยมีการบิดมากจนเกินไปนะครับทำให้ทำตรงเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าพอบิดมากเกินไปเนี่ยมันก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ สร้างพลังไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วไม้กอล์ฟเนี่ยก็จะไปด้านหลังค่อนข้างเยอะหน้าไม้ก็จะเป็นลักษณะที่ปิด
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ downswing ลงมาเนี่ยก็จะมีผลนะครับทำให้นะครับหนึ่งก็คือต้องชดเชยด้วยการที่ดึงอาจจะดึงไม้เข้ามามากจนเกินไปแล้ว นะครับ มือเนี่ยพอเข้ามาด้านในปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะที่ดันออกขวา
ครับ
นะครับก็จะทำให้ลูกเนี่ยมันออกขวาได้ง่ายขึ้นอย่างอย่างของน้องเนี่ยจะออกขวาได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ ครับ
นะครับ อ่าซึ่งต้องบอกว่าปัญหานี้หลายๆหลายๆหลายๆคนมักจะเป็นครับที่พยายามที่จะ backswing ยาวๆนะครับ backswing ยาวๆหรือไม่ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะ
อืม
ต้องบอกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนที่
ใช่
พยายามที่จะ take away ยาวๆถูก
เขาบอกขึ้นให้กว้างหน่อยให้อาร์คเยอะหน่อยให้มุมเยอะขึ้น
เพื่อที่จะได้ตีไกล
ถูกต้องสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าหน้าไม้เวลาขึ้นแล้วมันปิด
ปิดใช่เพราะยิ่งยิ่งปิดก็ยิ่งทำให้การชดเชยของร่างกายครับมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการตี
อ่า เยอะขึ้น
อ่าก็จะทำได้ยากขึ้น
ครับ
นะครับอ่าทีนี้ดูวิธีการแก้ครับซึ่งของน้องเนี่ยต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้น้องเนี่ยเข้าใจง่ายมากขึ้นก็คือเราจะใช้ Hack Motion
อ่า
เป็นอุปกรณ์ที่ติดข้อมือซ้ายนะครับ
ครับผม
ซึ่งสามารถวัดมุมข้อมือและทำให้นักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจมุมข้อมือได้อย่างถูกต้องนะครับ
อือฮึ
ทั้งในขณะยืน address
ครับ
ขึ้นไม้แล้วก็ อ่า impact ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะอย่างภาพนี้นะครับพอน้องได้ใช้ตัว
อือฮึ
Hack Motion แล้วอ่ะมีการขึ้นไม้ที่ต้องบอกว่าเนี่ยครับหน้าไม้ตอนขึ้นมามีการเซตข้อมือมากขึ้นนะครับแล้วจะเห็นได้ว่า
อ่าค่อนข้างจะปิดน้อยลง
หน้าไม้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปิดน้อยลงใช่ครับยังปิดอยู่แต่ว่าปิดน้อยลงซึ่งจริงๆถามว่าวงสวิงกอล์ฟเนี่ยมันจะ
อือฮึ ครับ
เปิดมากเกินก็ไม่ได้นะครับปิดมากเกินก็ไม่ได้ก็ต้องอยู่ในมุมที่พอดี
ครับ
นะครับอย่างภาพนี้จะเห็นได้ว่าพอน้องนะครับมีการเซตข้อมือก็จะทำให้หนึ่งคือไม้เข้ามาจากด้านจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาด้านในมากขึ้นละ
ครับ
หน้าไม้ปิดน้อยลงนะครับทีนี้ทำให้เวลาที่ backswing เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม้น้องครับก็จะ square มากขึ้น
อ่า
มือก็จะบิดน้อยลงครับจากไม้ที่ชี้ไปด้านหลังจนมากเกินไปตอนนี้ก็จะเริ่มกลับเข้ามาชี้ไปที่เป้าหมายได้มากขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ตอน downswing ลงมามุมของน้องนะครับมันก็จะมันก็จะ ทำให้มุมของเขาของเขาเนี่ยเข้ามาในในแนวสวิงที่ดีมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีผลทำให้การเล่นกอล์ฟของนักกอล์ฟเยาวชนเนี่ยครับ
ครับ
มันมีผลต่อการที่ต้องทำระยะหรืออะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่อย่างภาพนี้ถ้าเราเห็นว่าอย่างถ้าผม slow ดูนะครับเนื่องจากว่าพอน้องขึ้นภาพนี้ได้ได้ถูกต้อง นะครับแน่นอนว่าการเข้าบอลมาครับ ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันตีไม่ได้ก่อน
อ่าฮะ
อันนี้คืออยากอยากจะบอกนะอันนี้ขออนุญาตแนะนำด้วยว่า ถ้าหลายๆคนที่ทำสวิงต้องเข้าใจว่าการทำเนี่ยพอทำสิ่งใหม่ๆปุ๊บแล้วมันมันดีขึ้นเนี่ยบางครั้งต้องบอกว่าเราต้องเสียเราต้องไปคิดถึงการเข้าบอลก่อนเพราะมันจะทำให้วงสวิงที่เราต้องการเนี่ยทำได้ดีขึ้น
อ่าฮะ อือฮึ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านนักกอล์ฟที่ไปคิดถึงวงลูกกอล์ฟเนี่ยมันจะต้องไปดีด้วยทันทีนั่นแหละครับอันนี้คือเป็นจุดที่จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยไม่สามารถที่จะตีลูกออกอ่าไม่สามารถที่จะแก้ไขวงสวิงของท่านได้นะครับ
ครับอือฮึก็ว่าวันนี้เนี่ยคือนักกอล์ฟเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าทาง Golfing Ground Performance Center นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเครื่องมือเครื่องไม้นะครับที่เรียกว่าแตกต่างและที่อื่นไม่มีนะอย่าง
ใช่
Hack Motion เนี่ยที่นี่ก็สามารถบอกได้ว่าเออเราขึ้นเนี่ยข้อมือนะฮะเราเป็นยังไงนะครับผมก็คือจะมีเรียกว่า
เป็นยังไง
alarm หรือเตือนทางด้านเหมือนกับขึ้นเหมือนกับแสดงผลให้เห็นเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็มันจะมีใบใบเสียง
อืม
biofeedback เหมือนกันว่า
อ่าครับผม
มือเราเนี่ย บิดกี่องศาบิดถูกต้องหรือเปล่าครับบางครั้งเนี่ยเรามองลูกกอล์ฟ
อือฮึ
เรามือเราขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองชำเลืองไปมองมือได้นะครับ
ครับใช่
ตัว Hack Motion ก็สามารถที่จะ บอกเราได้ว่าสิ่งนี้เราขึ้นถูกต้องด้วยการที่มีเสียง biofeedback เตือนครับว่ามุมองศาเราถูกต้องมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ใช้ใช้ได้ดีสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของข้อมือ
อ่า
นะครับมันมันมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามันฝืนความรู้สึกแต่เมื่อคุณได้ฝึกกับอุปกรณ์เหล่านี้
อือฮึ
มันจะช่วยทำให้ความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นเนี่ย
อือฮึ
มันดีขึ้นได้อย่างง่ายมาก
ต้องถามโอบามอย่างนี้ว่าตัว Hack Motion เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่สามารถจับอองศาของข้อมือดีกว่า
โอ้โห
ข้อมือเนี่ย
ครับ
ออย่างเช่นการจับกริปเนี่ยหลายคนมักจะเจอปัญหาว่า จับ grip ตอนแรกครับจับ weak
อ่า
แต่พอโปรบอกให้จับ strong นี่ครับโปรผมจับแล้วนะแต่พอโปรผมตีไม่ได้
อ่า อ่า
ก็พยายามที่จะไหลกลับมาเป็น weak เหมือนเดิมแต่ตัว
วิ่งเหมือนเดิม
Hack Motion ข้อดีของมันคือ
มันจะบอก
เมื่อมันบอกครับเราตั้งองศาไว้แล้วว่าเท่านี้ weak เท่านี้แอ strong เท่านี้
อือฮึ
ถ้าคุณจับถูกมันจะต้องมีเสียงนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อนักกอล์ฟทำถูกมันจะมีเสียง biofeedback เตือนยาวๆว่า
ครับ
ถ้าคุณทำถูกปุ๊บจนกว่าคุณจะขึ้น backswing เนี่ยมันต้องมีเสียงตลอด
อ่า
อ่า
ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าการเรียนกอล์ฟในยุค สองพันยี่สิบ นะเดี๋ยวนี้นี่มีตัวช่วยเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะและที่ Golfing Ground เนี่ยเรียกว่ามีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Hack Motion นะครับผมเป็นตัว K-Waste นะครับผมเครื่องเกียร์
ใช่
โอ้โห มีหลาย ๆ อย่างด้วยกันยังไงนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยก็สนใจนะฮะก็สามารถเข้ามาปรึกษานะฮะของทีมงาน Golfing Ground Performance Center ได้เลยครับ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณโปรปามาก ๆ นะฮะสำหรับเรียกว่าการมา analyze วงสวิงดี ๆ ครับยังไงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย แอร์เชิ้ต
Our new P X G Gen three irons are the best irons we've ever made by a long shot. Powered by our new Impact Reactor, Gen threes deliver game-changing distance, outstanding accuracy, with a feel so soft it's like spreading warm butter on a hot biscuit. Oh my! Sold only at P X G stores, fitting studios, and P X G dot com. P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.
กลับมาอีกครั้งกับแมตช์การแข่งขันกอล์ฟการกุศลสุดยิ่งใหญ่ Art of Golf Invitation Charity สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สาม แล้ว โดยจะระเบิดความมันกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ราชพฤกษ์คลับ สนามกอล์ฟระดับ ห้า ดาว ร่วมทำบุญและรับของรางวัลแบรนด์ชั้นนำโดย Art of Golf สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เพียงท่านละ เก้าพันเก้าร้อย บาท และพิเศษสมัครยกก๊วนเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น รับกรีนฟรี แคดดี้ รถกอล์ฟ อาหารสองมื้อ พร้อมงานเลี้ยงช่วงเย็น และของที่ระลึกระดับพรีเมียม เสื้อและหมวกจากอาโต ลูกกอล์ฟสเนล cover พัตเตอร์เบตตินาดี รวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาท สมัครด่วนมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วมาร่วมทำบุญด้วยกันกับ Art of Golf Invitation Charity สองพันยี่สิบ